ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องการทำงานโดยพระปริยัติวโรปการวัดชัยพฤกษ์มาลาราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร
ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับการบรรยายธรรมะในวันอาทิตย์นี้มีหัวข้อเรื่องว่าการทำงานการขยันทำงานนั้นจะมีเหตุนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุข ซึ่งเป็นที่ปรารถนาของคนโดยทั่วไป ในเรื่องของการทำงานนั้น ตัวอย่างที่เด่นชัดที่เห็นได้ง่ายและเป็นผู้นำ ในระดับโลกระดับประเทศ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่งทรงบำเพ็ญพุทธกิจตลอดพระชนชีพของพระองค์ อย่างเช่นในภาคเช้าทรงบิณฑบาตในภาคเย็นทรงแสดงธรรมในภาคค่ำทรงโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ในช่วงเที่ยงคืนก็ทรงแก้ปัญหาแก่เทวดาในภาคเช้ามืดทรงตรวจดูสัตว์โลกอย่างเช่นมีบาลีว่าปุปปันเหปิณฑปาตัญจะสายันเห็นธรรมเทศนังปโทเสภิกขุโอวาทังอัทรเตเทวปัญหังพัพโพพัพเพวิโลกนังอันนี้เป็นพุทธกิจที่พระบรมศาสดาของเราปฏิบัติมาตลอดพระชนชีพอันนี้เป็นงานที่พระบรมศาสดาบำเพ็ญมาโดยตลอดจนประสบผลสำเร็จในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วางรากฐานพระพุทธศาสนามาจนแพร่ไพศาลจนถึงปัจจุบันก็เพราะความขยัน ที่พระองค์ทรง มีความขยันหมั่นเพียรลงใช้หลักธรรมที่พระองค์ทรงวางไว้ ส่วนตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งซึ่งประเทศไทยเราเป็น ประเทศที่โชคดีและประสบนิกร ก็ได้พระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมดูตัวอย่างพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงทศพิธราชธรรม ในธรรมสิบประการนั้นธรรมประการหนึ่งที่เรียกว่าตะปังก็คือความขยันหมั่นเพียร โดยเฉพาะคุณธรรมข้อตบะหรือตะปังนี้ เป็นคุณธรรมที่ขจัดซึ่งความเกียจค้าน เราจะเห็นได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงงานตลอดแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเป็นส่วนพระองค์มีประสบนิกร ซึ่งแซ่ซ้องสาธุการและกล่าวขนานนามพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ไทยองค์ปัจจุบันว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก นับจำนวนครั้งและนับระยะทางได้ดูข้อมูลจากสถิติจากสำนักราชเลขาธิการอย่างเช่นสถิติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อย่างจำนวนที่ทรงเสด็จเป็นจำนวนครั้ง โดยทางเฮลิคอปเตอร์เป็นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง และเป็นระยะทาง หนึ่งแสนสามหมื่นสามสิบสาม กิโลเมตร เสด็จโดยเครื่องบิน จำนวน หนึ่งพันสี่ ครั้ง นับเป็นระยะทาง สามแสน ห้าหมื่น สี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร พระราชดำเนิน โดยรถยนต์ นับจำนวนครั้งได้ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้ง นับเป็นระยะทางได้ สามแสนสองหมื่นหกพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร เสด็จโดยทางรถไฟ สิบหก ครั้ง นับเป็นระยะทางได้ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร เสด็จทางเรือ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง นับเป็นระยะทางได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร และก็เสด็จโดยเรือหลวง ยี่สิบสี่ ครั้ง นับเป็นระยะทาง ได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร อันนี้ เราจะเห็นว่า คุณธรรมข้อขยันนั้น เรามีตัวอย่างที่สำคัญมีตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ เช่นพระบรมศาสดา ซึ่งเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาของเรา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นประมุขของประเทศชาติของเรา ฉะนั้นคนไทยจึงโชคดีที่มีตัวอย่างมีผู้นำ มีศาสดามีพระมหากษัตริย์ ที่ทรงเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างของเรื่องการทำงานในเรื่องความขยันยึดความขยันหมั่นเพียรเป็นหลัก แล้วความสำเร็จ ก็เกิดขึ้นประโยชน์สุขก็จะเกิดขึ้นแก่ชนหมู่มาก อันนี้ มองโดยภาพกว้างๆ คราวนี้วกกลับมามองในตัวบุคคลตัวคนเราถ้าหากว่า เรานำคุณธรรมโดยเฉพาะหลักคุณธรรม ที่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา ทรงวางไว้ว่าหลักคุณธรรมในเรื่องความขยันนั้นจะทำให้พวกที่ประพฤติปฏิบัติตามนั้นประสบความสำเร็จอย่างไง คนเราโดยทั่วไปก็ต้องการความสุขความสบาย ใครก็ อยากมีอยากร่ำรวยอยากมีความสุขการที่จะมีความสุขนั้น ก็จะต้องทำเหตุทำผลให้สมดุลกันก็คือ อยากจะมีความสุขที่สุขที่เกิดจากการมีทรัพย์สินเงินทอง ก็ต้องขยันหาเงิน คนที่จะเป็นเศรษฐีได้ ก็ต้องขยันหา จากต้องการทุกคนก็ต้องมีเหตุ ก็คือ อยากเป็นเศรษฐีมีเงินแต่เมื่อเมื่อผลก็คือความสุขเพราะคนเราต้องการเงิน ก็จะต้องขยันหาเงิน ใช่ไหม เอ่อ คนอยากมีเงินอยากได้เงินชอบเงิน ก็ต้องทำงานคือข้อสรุปอย่างนั้น ก็คือ ยังมีคำกล่าวกันเป็นคำติดติดปากทั่วๆไปว่า งานเดินเงินดีเงินมีงานวิ่ง เงินนิ่งงานหยุดอันนี้เป็นเป็นพูดภาษาสำนวนของชาวบ้านทั่วๆไปว่าการจะได้มาซึ่งเงินนั้นก็ต้องทำงาน ถ้าไม่ทำงานเงินมันก็จะไม่มา ตกในลักษณะเช่นนี้ การที่จะทำงานนั้น นักปราชญ์ผู้หนึ่งท่านกล่าวไว้น่าคิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น ต้องจะต้องปฏิบัติตาม ตามหลักเช่นนี้ก็คือ เป็นเรื่องของการเสาะหา ไม่ใช่เกิดมาเป็นเป็นเรื่องของการต่อสู้ ไม่ใช่นั่งดูดวงเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่วานโชคช่วย เป็นเรื่องของการฝึกฝนไม่ใช่บุญหล่นทับ เป็นเรื่องของความสามารถไม่ใช่วาสนา เป็นเรื่องของพรแสวงไม่ใช่พรสวรรค์ จะเห็นได้ว่าความสำเร็จของคนนั้น ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกแต่มาจากตัวของเราเองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นชีวิตที่จะสดใสไพโรจน์มีความก้าวหน้าสมปรารถนาท่านก็ต้องดำเนินชีวิตตามหลักการและวิธีการที่จะทำให้ประสบถึงสิ่งอันพึงประสงค์ก็คืออานุภาพของความเพียรก็คือเราต้องใช้ความเพียร อย่างเช่นอานุภาพของความเพียรเช่นความยากก็เป็นความง่ายไกลก็เป็นใกล้หนักก็เป็นเบาหมดหวัง ก็เป็นมีหวังซบเซาก็เป็นสดใส และช่วยให้ถึงจุดหมายตามประสงค์ เพราะว่าความเพียร ความพยายาม คือ ความสำเร็จเมื่อคิด สำเร็จเมื่อพยายามความเพียรจึงเป็นคุณธรรมที่ช่วยให้เข้มแข็งอดทนไม่ฝ่อไม่ท้อแท้ แม้ในยามประสบทุกข์ มีพระบาลียืนยันว่า วายเมเถวะปุริโสยาวะ อัฏฐสะ นิปปทาซึ่งมีความว่า เกิดเป็นคนควรพยายาม ไปจนกว่าสิ่งที่หมายจะสำเร็จ ในภาษิตนี้มีท่านผูกไว้เป็น คำก่อนว่า จะเป็นสุขก็ต้องทุกข์ลงทุนก่อน จะเป็นก้อนทีละน้อยค่อยผสม อดออมวันนี้เพื่อมั่งมีในวันหน้า คนเกียจค้านนานไปจะไร้ทรัพย์ จะอาภัพยากไร้หลายสถาน ความหมายของแต่ละบทล้วนสอนให้รู้จักใช้ความเพียร เอ่อเป็นบัตรเบิกทางสู่ความสำเร็จทั้งสิ้น สาเหตุของความจนนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่า ทลิทยังทุกขังโลเก แปลว่า ความจนเป็นทุกข์ในโลก ความจนโดยทั่วไป ความจนมักจะปรากฏในสี่รูปแบบคือ ประการแรกก็คือจนเพราะไม่มี ขัดสนมาแต่กำเนิด จนอย่างนี้ เป็นประเภทที่น่าสงสาร จนเพราะไม่พอ ก็คือถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็ม เป็นประเภทที่ตุ่มก้นรั่วสภาพจิตบกพร่องอยู่เป็นนิจ จนอย่างนี้น่าเวทนา จนเพราะไม่เจียม เป็นผู้ขาดมัตตัญญูตา คือความไม่รู้จักประมาณเข้าลักษณะที่ว่า เสียเกินได้ใช้เกินมี จนประเภทนี้ น่าสมน้ำหน้า จนเพราะไม่จำ ความเป็นผู้ขาดสำนึกมีปกติ ซ้ำเติมตนเองผิดพลาดแล้วก็ไม่แก้ไข คิดแต่จะแก้ตัว ในที่สุดก็จะถลำลึกเกินแก้ จนประเภทนี้น่าสงสารอีกแบบหนึ่ง ความจนที่เกิดจากปัจจัยภายนอกความจนอาจเกิดมีสาเหตุจากหลายประการเช่นความฟุ่มเฟือยความสุรุ่ยสุร่ายการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดเป็นต้น ความจนที่เกิดจากปัจจัยภายในขาดปัจจัยภายในได้แก่ขาดคุณธรรมที่จะนำไปสู่ความเป็นเศรษฐี แต่มีหัวใจของยาจกในจิตวิญญาณทั้งสี่ประการคือ โกสัชตา ความเกียจค้าน อนารักขา รักษาไว้ไม่ดี ปาปมิตตาคบคนชั่วเป็นมิตร อสมชีวิตตา เลี้ยงชีวิตไม่เหมาะสม แท้จริงทรัพย์นั้นอยู่ในดินศีลนั้นอยู่ในน้ำผู้ใดรู้จักใช้ปัญญา ย่อมค้นหาได้ ดังคำที่ว่าทรัพย์นี้ มิไกลใครมีปัญญาไวหาได้ไม่นาน ทั่วแคว้นดินแดนมีสิ้นทุกสถานผู้ใดเกียจค้านไม่พบพาน ทรัพย์เอ่ย คนแต่ก่อนมักจะสอนลูกสอนหลานให้มีมานะให้มีความอดทนขยันหมั่นเพียร ให้รู้จักเร่งรีบประกอบกิจการงาน ว่าอย่าทำตนเป็นลูกพ่อผัด ผัดวันประกันพรุ่ง อย่าเป็นหลานอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อย่าเป็นหลานแต่ยัง ทำหรือยังยัง ในลักษณะนี้ต้นเหตุความจนคือ ความเกียจค้านไม่ขยันหาความจนที่เกิดจากปัจจัยภายในนับว่าเป็นปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะตัวที่สามารถแก้ไข และเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถบันดาลให้เราร่ำรวยเป็นเศรษฐีหรือนำชีวิตให้ตกต่ำเป็นยาจกจึงจะขอสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้รู้เท่าเอาไว้การรู้ทันเอาไว้แก้เพื่อกำหนดจดจำไปเป็นหลักปฏิบัติในชีวิต ท่านจะเลือกเป็นเศรษฐีหรือเลือกเป็นยาจกก็สุดแต่ปรารถนาข้อแรกที่เรียกว่าโกสัชชะความเกียจค้านคนเกียจค้านมักมีข้ออ้าง ที่จะไม่ทำอะไรให้ทันเหตุการณ์เป็นเหตุให้เกิดความล่าช้าคั่งค้างอากูลของการงานที่ตนควรทำ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสถึงข้ออ้างของบุคคลผู้เกียจค้านไว้ว่า อติสีตังอติอุณหังอติสายมิทังอหุ อติ วิสัทธกัมมันเต อัฏฐา อัจเจนติ มานเว ซึ่งมีใจความว่า บุคคลผู้ทอดทิ้งการงานมักจะอ้างว่าหนาวนักร้อนนักเช้าไปสายเสียแล้วเช่นนี้ความโชคดีย่อมจะหนีไปหมดเพราะวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ยังไม่เคยยับยั้งหรือหยุดคอยใคร ดังนั้น หากอยากพ้นความจนจะเกิดจากความเกียจค้านต้องมีการปฏิวัติจัดระเบียบชีวิตใหม่ ทำตัวให้ไร้จากหัวใจของยาจกข้อนี้คือ อย่าเป็นคนทอดธุระ รีบทำธุระที่กะไว้โดยไม่ทอดทิ้ง อย่าเป็นคนท้อแท้ท้อถอย อย่าฟออย่าห่อเหี่ยว อย่าเป็นคนโลเลเหลวไหลไร้สัจจะ ผัดเพี้ยนเป็นวันเวลา แต่จงเข้มแข็งสู้รอได้ทนได้และทำได้เพราะฉะนั้น ผู้แสวงหาทรัพย์ ได้มากหรือน้อยเพียงใดล้วนต้องอาศัยองค์ประกอบ สำคัญอยู่สองประการคือ สติปัญญา ก็คือมีสติปัญญาดี หรือโง่เขลา เพียรหรือเกียจค้าน ผู้มีสติปัญญาดี มีความเพียรน้อยพอหาทรัพย์ได้บ้าง ผู้มีสติปัญญาไม่ดี แต่มีความเพียรมาก นับว่าพอหาทรัพย์ได้ ถ้ามีทั้งสติปัญญาดี มีความเพียรประกอบด้วย นับว่าเป็นผู้หาทรัพย์ได้คล่อง มีอนาคตเป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุข ต้นเหตุของความจนอีกข้อหนึ่งคือไม่รักษาทรัพย์ เรียกว่า อนารักขาไม่รู้จักรักษาทรัพย์ ข้อนี้เกิดจากการบริหารเงินไม่เป็น ขาดวินัยในการจับจ่าย ไม่รู้จักวิธีเพิ่มพูนรายได้ ไม่หาทางตัดทอนรายจ่าย ไม่รู้จักประหยัดหรือรัดเข็มขัด ตกเป็นทาสของความปรารถนา โดยไม่คำนึงถึงความจำเป็น ยามมีเงิน หน้าสด คั้นเงินหมดหน้าเศร้า เข้าลักษณะที่ว่ามีเงินเพลินจ่ายสบายจิต บทไม่มีคิดแลหลังหน้า ทำตัวใหญ่ใจกว้าง ทางช้างมา พอเงินหมดงับหน้าอุลาโลย อีกบทหนึ่งท่านสอนว่า อย่าอวดดีมีทรัพย์เที่ยวจ่ายแจก ทำเกี่ยวแฝก มุงป่าพาฉิบหาย ใครจะช่วยตัวเราก็เปล่าตาย อย่ามักง่ายเงินทองของสำคัญ เหตุอีกประการหนึ่งก็คือ ยอมรับคนชั่วเป็นมิตร เรียกว่า ปาปมิตตา คบคนชั่วเป็นมิตร โดยธรรมชาติมนุษย์จะอยู่ตามลำพังในโลกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์เป็นสัตว์สังคมประเภทหนึ่ง จึงต้องมีคู่คิด มิตรผู้ช่วยประกอบกิจการต่างๆ พึงอาศัยซึ่งกันและกัน แต่การเลือกคนที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนั้น ท่านต้องเลือกให้ดี ดังคำโบราณกล่าวไว้ว่า คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ คนจะรวยจะจนอยู่ที่การเลือกคบคนเป็นสำคัญ อันนี้ ก็คือลักษณะของปาปมิตร แล้วสาเหตุหรือต้นเหตุของความจนอีกข้อหนึ่งคือไม่ดำเนินชีวิตในธรรม เรียกว่าอสมชีวิตา เลี้ยงชีวิตไม่ชอบธรรม และไม่เหมาะสมแก่ฐานะภาวะ บางท่านสุรุ่ยสุร่ายจนจ่ายจนเกินจำเป็น แต่บางรายกลับเบียดเบียนตนเองจนเกินงาม เรียกว่าขาดความพอดีในการแสวงหาในการรับในการจับจ่ายไม่รู้จักประมาณ ไม่พิจารณาทางได้ แต่ใช้จ่ายตามอำเภอใจ ถ้าเป็นเช่นนี้ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เหตุนี้ท่านจึงสอนว่า จงประหยัดเพื่อใช้จ่ายและใช้จ่ายเพื่อประหยัดคนเรามั่งมีเพราะประหยัดจะอัตคัดเพราะฟุ่มเฟือยดังนั้นจงอย่าฟุ้งเฟ้ออย่าฟุ่มเฟือยอย่าเฟ้อฟ้าอย่าฟอนเฟะจะทำให้แฟบและฟุบในที่สุดคนเรานั้นบางที มีมีเงินแล้วก็ งงไม่รู้จะจะจับจ่ายยังไงจับต้นชนปลาย ไม่รู้ว่าเริ่มจะเริ่มตรงไหน มี คำคนเก่าเล่าขานว่า เหล็กแท่งที่แข็งกระด้าง เอาเงินง้างอ่อนตามความประสงค์ หรือคำที่ว่า มีเงินเขาก็นับว่าน้อง มีทองเขาก็นับว่าพี่อยาก เงินจนทองพวกพ้องไม่มียากจนเงินทองพวกพ้องไม่มีอันนี้เป็นเรื่องที่แท้จริงคือในเรื่องนี้ เงินจึงเป็นของที่มีฤทธิ์คือบันดาลได้ และเป็นทั้งอสรพิษคือให้โทษให้โทษก็ได้ ก็คือเงินทำให้งอนก็คือน้อยไป ก็ขัดใจไม่ร่วมมือเงินทำให้งาม เนรมิตอะไรก็ได้ตามปรารถนาเงินทำให้ง่ายไร้อุปสรรคสะดวกสบายไม่ติดขัดเงินทำให้หงาย ที่ปกปิดถูกเปิดเผย เปิดปากเปิดโปงเงินทำให้งงมากไปตกใจทำอะไรไม่ถูกเงินทำให้งกพอไม่เป็นยิ่งได้ยิ่งอยาก ยิ่งมากยิ่งชอบอันนี้เป็นเรื่องของเงินคือคุณธรรมอีกข้อหนึ่งก็คือ คุณธรรมที่เรียกว่า ความอดทน ความอดทนมีไว้ในภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำท่านทั้งหลายในยุควิกฤตเศรษฐกิจ เป็นเรื่องที่จะต้องคิดไว้เป็นนิจว่า เศรษฐกิจนอกบ้าน คือการหาอัดเศรษฐกิจในบ้านก็คือประหยัดถ้ารู้จักพอดี นี่จะไม่ถามหารู้จักประมาณตนความยากจนจะไม่ข้ามกลายความยากจนจะไม่กล้ำกลาย อันนี้เป็นเรื่องของความอดทน การทำตน คือคือการทำตนให้มีกินก่อนเกียรติจึงจะเกิดการประกอบกิจการทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่พดุงค่าของชีวิตแทบทั้งสิ้นทุกคนต่างมุ่งหน้าทำงานเพื่อเกียรติเพื่อพักผลและเพราะเป็นหน้าที่ปัจจุบันคนส่วนมากมักมุ่งแสวงหางานที่มีเกียรติไม่ได้มุ่งแสวงงานหางานที่มีกินบางคนบางท่านเรียนจบมาแล้วเลือกงานต่างก็ต้องการเกียรติต้องการโก้อยากสวมเครื่องแบบอยากนั่งเก้าอี้แต่ไม่มีใครคิดคำนึงว่ามีเกียรติแล้วจะมีกินหรือไม่ งานอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันมีเงินอย่าไปเลือกคนมีกินจึงจะเป็นคนมีเกียรติคนไร้เกียรติคือคนไม่มีกิน ชนิดที่เท่ แต่ไม่มีจะยาไส้ จะหาเกียรติ แต่ที่ไหน ใครจะให้เกียรติ นอกจากจะถูกรังเกียจความเกียจค้านคือความมีอุปสรรค หรือที่จะเรียกให้ให้เหมาะสมก็คือความเกียจค้านคือมารของการทำลายคนมีความพูดที่น่าคิดอยู่คำหนึ่งฐานตึกคืออิฐฐานของชีวิตคือการศึกษาก็คือ ถ้าเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ คานของชีวิตคือความขยัน ตึกที่สูงใหญ่นับเป็นสิบสิบชั้น ยึดกันอยู่ได้ไม่แยกไม่ทรุด เพราะมีคานคอยยึดพยุงไว้ฉันใด ชีวิตก็เช่นกัน จะมิทรุด ก็เพราะอาศัยคุณธรรมคือความขยันฉะนั้น อย่าลืมว่า ขี้เกียจเป็นแมลงวัน ขยันเป็นแมลงผึ้ง ความเกียจค้านเป็นมารร้ายทำลายชีวิตบุคคลผู้ปราศจากความวิริยะอุตสาหะไม่ประกอบกิจ ที่จะยังประโยชน์ต่อโลกต่อสังคม จะมีอายุยืนยาวเพียงใด ก็หาประโยชน์อันใดได้ไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสสอนไว้ว่า โยจะวัสสตังชีเว กุสีโต หีนวีระโย เอกาหังชีวิตังไสโย วิริยัง อาละพโตทรัตหังแปลความว่า บุคคลใดมีความเกียจค้านความเพียรกระทำในสิ่งที่ไม่ดีงาม แม้จะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ก็สู้ชีวิตเพียงวันเดียวของคนที่ปรารถนาความเพียรอย่างมั่นคงไม่ได้ นี่เป็นพุทธพจน์ ที่ยืนยันไว้ ความที่จะมีวิธี หรือกลยุทธ์ ที่จะทำให้เป็นเศรษฐีพระผู้มีพระภาค ตรัสถึงอุบายการดำเนินชีวิต การเลี้ยงชีวิต และวิธีสร้างฐานะไว้ว่าปฏิรูปกาลีทุรวาอุฏฐาตาวินเตทนัง มีความว่าผู้ขยันหมั่นเอาธุระ ทำงานเหมาะแก่จังหวะ ย่อมหาทรัพย์ได้ อีกประการหนึ่ง มีบัณฑิตผู้รู้ท่านได้กล่าวถึงอุบายสงบสยบความจนไว้อย่างน่าคิดและน่าปฏิบัติตามว่าผู้ใดก็ตาม ถ้ามีเกินใช้ได้เกินเสียอย่างนี้รวยแต่ถ้าเสียเกินได้ใช้เกินมีอย่างนี้จน และผู้รู้ท่านยังได้บอกสูตรสำเร็จหรือเคล็ดลับที่จะทำให้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้นั้น ต้องหมั่นในคุณธรรมสี่ประการ ก็คือหนึ่งซื่อสัตย์สุจริตสอง เป็นนิจขยัน สาม ประหยัดให้มั่น และสี่ หันหลังทางอบาย ก็คือทั้งสี่ประการนี้ถ้าหากจะกล่าวให้สั้นๆเพื่อจำง่ายๆว่าอยากสบายให้ขนขวายทำดีอยากเป็นเศรษฐีให้รู้จักประหยัดเช่นนี้เป็นต้นก็คือ ในพระพุทธศาสนามีหลักที่สอนไว้เกี่ยวกับการจะต้อง เอ่อตั้งเนื้อตั้งตัวจะต้อง มีหลักสี่ประการ ก็คือ ถึงพร้อมด้วยความหมั่น ถึงพร้อมด้วยความรักษา ความมีเพื่อนดีเป็นมิตรการเลี้ยงชีวิตแต่พอควร หรือที่ชาวบ้านนิยมจำไว้เป็นคาถาหรือเป็นเป็นมนต์ประจำตัวว่า อุอากาสะ ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรเลี้ยงชีวิตเหมาะสมหลักธรรมทั้งสี่ประการนี้ สามารถจัดเข้าใน หลักเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ เพราะเป็นหลักเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างทรัพย์ สร้างฐานะให้มั่นคงเช่นกันดังนั้นผู้ที่จะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในการที่จะต้องสร้างเนื้อตั้งตัว ก็จะต้องดำเนินตามหลัก อุอากาสะ ที่ได้กล่าวไว้แล้วนั้น ท่าน ผู้ฟัง ทุกท่าน การบรรยายธรรมะ ในเรื่องของการขยันหาทรัพย์วันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายนี้เอาอ้างขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ จงปกป้องคุ้มครองท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลทุกเมื่อเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องการทำงานโดยพระปริยัติวโรปการ วัดชัยพฤกษ์มาลาราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร